สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำคุกกี้สูตรพิเศษกันนะ เพราะว่าปุ้ยมีเกรนเหลือเยอะมากจากการต้มเบียร์นะคะ ก็จะเป็นมอลต์ ปุ้ยก็นำมอลต์ตัวนี้เนี่ยไปแปรรูปนะคะ ไปทำให้แห้งแล้วก็นำมาบดเป็น มอลต์เป็นแป้งมอลต์อะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ ก็เอามาเป็นส่วนผสมในการทำคุกกี้ แล้วก็อาจจะมีเมนูอื่นๆตามมาอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่ามีค่อนข้างเยอะทีเดียว เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ว่าจะต้องทำยังไง ส่วนผสมนั้นปุ้ยจะลงไว้ที่ใต้คลิปให้เพื่อนๆสามารถเข้าไปชมกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ของแห้ง ของแห้งที่ใช้ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ ก็มีนมผง น้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็ ผงฟูนะคะ พอดีว่าปุ้ยลืมส่วนของผงฟูที่ใส่ลงไปในนี้ แต่ว่าปุ้ยเอาไปลงในส่วนของอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ก็เพื่อนๆที่ทำอยู่ก็เอาไปรวมกันเลยนะคะ น้ำตาลไอซิ่งก็ใช้อยู่ที่ สามสิบ กรัม สูตรนี้ไม่หวานมากนะคะ ก็หวานแบบพอดีส่วนตัวแล้วก็ไม่ชอบกินอะไรที่มันหวานมากอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็จะมีพิเศษในส่วนของน้ำตาลเพิ่มมาอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นส่วนของน้ำตาลมะพร้าวไซรัป ซึ่งจะเพิ่มในส่วนของกลิ่นคาราเมลนะคะ ซึ่งมันเข้ากันมากเลยกับมอลต์นะคะ เนยที่ใช้นะคะ ให้เลือกใช้เป็นเนยที่มีไขมันค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เป็นเนยที่วางไว้อุณหภูมิห้องแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไป แล้วคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ก็ คนให้เข้ากันเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเติมในส่วนของไข่ขาวลงไปนะคะ แล้วใช้ตะกร้อมือนะคะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ให้เนียนเลย จากนั้นเดี๋ยวเราจะเติมในส่วนของแห้งลงไป ก็ร่อนผ่านตะแกรงนะคะ จะได้ไม่เป็น เอ่อ เป็นก้อนใหญ่ๆ เวลาไอซิ่งมันลงไปนะคะ ก็จะทำให้เนื้อขนมคุกกี้ของเรามีความเนียนแล้วก็โปร่งมากด้วย ผงฟู ก็ใครจะเอาไปรวมไว้ในขั้นตอนแรกอย่างที่ปุ้ยแนะนำก็เอาไปรวมดีกว่านะคะ แต่ก็ขั้นตอนนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ จากนั้นก็ใช้ไม้พายคนให้เข้ากัน เวลาเราคนคุกกี้โดเราไม่จำเป็นจะต้องคนนานนะคะ เนื่องจากว่าเวลาเราคนนานเนี่ยกลูเตนในแป้งมันทำงาน แล้วจะทำให้เนื้อคุกกี้ของเราเนี่ยมันมีความเหนียวและไม่โปร่งนั่นเอง จากนั้นเดี๋ยวเราใส่มอลต์ลงไป ก็จะเป็นมอลต์ผงที่ปุ้ยทำไว้นะคะ ใครไม่มีก็ให้ใช้เป็นข้าวโอ๊ตแทนก็ได้ โอ๊ตปั่นหยาบอะไรเงี้ย ใส่ลงไปแทนได้ค่ะ ช็อกโกแลตนะคะ ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ ปริมาณก็ตามชอบได้เลย ชอบมากใส่มาก ถั่วอบแห้งนะคะ ก็เป็นธัญพืชอบแห้ง เพื่อนๆชอบอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ปุ้ยก็จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็เม็ดฟักทอง แล้วก็อัลมอนด์สไลด์ อัลมอนด์อบ อัลมอนด์หั่นนะคะ แล้วก็คนคุกกี้ให้เข้ากัน พอเม็ดแป้งหมดแล้วก็พอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอามาเทลงบนกระดาษไขกระดาษรองอบแบบนี้ แล้วก็พยายามทำให้เขาเป็นรูปทรงนะคะ เพื่อนๆอาจจะทำเป็นทรงเหลี่ยมหรือว่าทรงกลมก็ได้ค่ะ แล้วแต่ตามที่เราชอบเลย ปุ้ยก็จะเอาอัดลงไปในพิมพ์ตัวนี้นะคะ เป็นพิมพ์สำหรับทำคุกกี้นะคะ ก็ทำให้คุกกี้มีขนาดที่เท่ากันนั่นเอง ใครไม่มีก็พยายามใช้มือช่วยเอานะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็จะแรปด้วยพลาสติกแบบนี้นำเข้าแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาอบกันค่ะ เอาละค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไป เดี๋ยวเรามาหั่นคุกกี้ของเราเลยนะคะ การที่เราทิ้งคุกกี้โดไว้ในตู้เย็นเนี่ย มันจะช่วยเพิ่มรสชาติให้คุกกี้เรามีความอร่อยเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็หั่นคุกกี้ขนาดตามชอบได้เลยนะคะ ความหนาบาง แล้วนำเข้าอบค่ะ ปุ้ยจะอบที่อุณหภูมิที่วอร์มเตาไว้แล้วนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ให้คุกกี้ฟูขึ้นเต็มที่ แล้วก็จะลดอุณหภูมิลงมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนใครที่ชอบกินคุกกี้แบบค่อนข้างนุ่ม หรือว่าไปในทางชิววี่ก็อบประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด นาที แล้วแต่เตาใครเตามันนะคะ ต้องเฝ้ากันเอาเองนะคะ ส่วนตัวชอบคุกกี้ที่กรอบนะคะ ก็จะอบเพิ่มนะคะ ก็อบเพิ่มอีก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจนกว่าคุกกี้จะเหลืองกรอบนะคะ เมื่อคุกกี้ของเราอบสุกแล้วเราก็นำมาพักไว้บนตะแกรงนะคะ พักให้เย็นสนิทแล้วค่อยจัดเสิร์ฟนะคะ เอาล่ะค่ะเพื่อนๆก็ไปทดลองทำดูแล้วกันนะคะ ถ้าได้ผลยังไงอร่อยไหมหรือว่าชอบไหมก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ บอกด้วยแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ